สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิป ต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้นะครับรับข่าวสารนะครับ แล้วก็ แจ้งเตือนนะครับจากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ เราก็ไปรับชมกันได้เลย ก่อนที่เรานะครับจะรับชมกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ เรามาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวแรกนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สองจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าสี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่สองกันนะครับ ตัวที่สองของเครือข่าย ทรูมูฟ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามเก้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ ห้าร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้ หนึ่ง วัน ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามเก้า สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวที่สาม ตัวที่สามนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน แปดหนึ่งแปด ดอกจัน ห้าห้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ สองจิกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งวัน ดอกจัน แปดหนึ่งแปด ดอกจัน ห้าห้า สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่สี่กันนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าเก้าสามสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สิบจิก ใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าเก้าสามสี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่ห้ากันนะครับ ตัวที่ห้านะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันแปดเจ็ดสองสองสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สิบจิก ใช้งานได้เจ็ดวัน ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันแปดเจ็ดสองสองสี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่หกกันนะครับ ตัวที่หกนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ให้เพื่อนกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดแปดศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ห้าจิก ใช้งานได้ห้าวัน ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดแปดศูนย์สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่เจ็ดกันนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันแปดเก้าสี่เจ็ดสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตจำนวนห้าจิก ใช้งานได้ห้าวัน ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันแปดเก้าสี่เจ็ดสี่เหลี่ยม เราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวสุดท้ายของวันนี้คือตัวที่แปด ตัวที่แปดนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าเจ็ดสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิก ใช้งานได้หนึ่งวัน ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าเจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ที่ผมนำมาเสนอเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีตัวที่ได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับ เพื่อดูรายละเอียดต่างๆในคลิปนะครับ อ่านะครับ ในที่นี้นะครับ ผมต้องขออภัยในเสียงด้วยครับ เนื่องจากว่าเป็นหวัดนะครับ เสียงก็เลยเปลี่ยนต้องขออภัยในเสียงด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสอง กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ได้ไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสอง กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ